เนินช้างศึก
<chuckles>
ว้าว
หมอกเต็มเลย
เดินไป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 ไป ไปดูหมอกกัน
อ้าว
อ่ะอย่าเพิ่งสวมอ่ะ
สวมหน้ากากก่อนนะ
อย่าเพิ่งเดินไป
เดินไปไหนอะ
เดินมาเป็นไกด์อ่ะไปพาเดินไปดู
นี่หมอกอยู่ตรงนี้
ไม่เดินไปดูฝั่งนู้นตรงนี้คนเยอะ อย่าเพิ่งสวมถอดก่อน อ่ะเดินไปตรงมุมนั้น โอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เข้าไปเลย 5:30
เชิญดูหมอกค่ะ
อ่ะอย่าเพิ่งแนะนำหน่อยสิ
นี่มีหมอกค่อยๆขึ้นมาจากตรงนู้นน่ะเนี่ยลอยขึ้นมาไม่รู้ตรงนั้นเป็นอะไร
แล้วเพิ่งปิดไฟ
ก็น่าจะเป็นเขื่อนเขาแหลมหรือเปล่า
รู้จัก ไม่ได้ดูอีก อากาศเย็นก็จะอยู่ได้นานหน่อย
<laughs> จริงที่สุดมองไปฝั่งนู้น ที่คล้ายๆกับ
สวย
เขาช้างเผือกจริงๆก็อยู่ใกล้ๆเขาช้างเผือก
อ๋อไม่มีเมน
ก็จะคล้ายๆกัน
โอ้แต่มุมตรงนี้สวยนะดูดิพระอาทิตย์แล้วแบบว่ามีริ้วๆนี่ทางนี้ทางนี้เห็นปะ
มุมไหนชี้ไป
เป็นริ้วส้มๆพระอาทิตย์อยู่ตรงนู้น
คุ้มค่า
แล้วหมอกก็ค่อยๆขึ้นมา
คุ้มค่าการขับรถมา6 ชั่วโมง
อืม
300 กว่าโค้ง
<chuckles>
<laughs> เฉพาะทางขึ้นปิล็อก
นี่สวยเลย99โค้งแล้วดูแบบว่าต้นไม้ก็เยอะเนาะ
ตรงนี้ที่เห็น ต้นไม้เยอะ ส่วนข้างล่างนั้นคือเมืองปิล็อก เห็นไหมนะโอเคอันนี้คนมากันเยอะแยะเลย
จะว่าไปเรายังไม่ได้ไปถ่ายกับป้ายเนินช้างศึกเลย
ดู หมอกกำลังแบบเหมือนระเหยขึ้นมาหรือระเหิดขึ้นมา
ค่อยๆลอยขึ้นมา
นี่ถ้ามีเวลา เอาขาตั้งกล้องมาตั้ง timelapse คงจะสวยน่าดู โอเค
ลำบากอะไรไม่ต้องนอนแขก